ดาบโยรุล่าค่าหัวดีไหมและ combo ที่ผมจะมาใช้ล่าค่าหัวทุกคนนี่เซตนี้เลยดีไหมนะครับทุกคนลองคอมเมนต์มาได้สำหรับใครที่ใช้โยรุในการล่าค่าหัวมันดีหรือเปล่านะและสำหรับใครมองหาเกตันหรือว่าไอดีเทม map Blox Fruits นะครับเปลวแสนดีช็อปตอบโจทย์แน่นอน ละหน่อยละหน่อยเรียบร้อยคิวมาแล้วหนึ่งเลือดน้อยๆอย่างนี้น่าโดนชะมัดเลย ขอเลยละกันเรียบร้อย ปั๊บ combo สวยๆ ปั๊มอุ้ยเกือบ one shot สวยอยู่สวยอยู่ ปึ๊บเรียบร้อยโยรุล่ามันจัดมาไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ปับปับปึ๊บ combo สวยไม่ one shot ว่ะเอ้ยเมื่อก่อนผมโยรุ one shot นะ ดูดเอ้ยไม่ใช่ combo สวย ดาบโยรุล่าโคตรมันผมบอกเลยถ้ามันติด combo มันจัด แป๊บแป๊บแป๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บนี่ไงมั่วจัด <laughs> โอ้โหเซิร์ฟ limited edition เอา มาขอดูฝีมือ 30M ยุคนี้หน่อยจะตึงแค่ไหนกันเชียว อุ้ย โอ้ เชี่ยค่าหัวที่ผมล่ามาทั้งคลิปหายกับ 30M ในเซิร์ฟนี้แน่นอนและคลิปหน้ายังผมเล่นผลอะไรก็แนะนำมาได้นะครับคุณผู้ชม